เนื่องจากเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตาย ต้องทำบอลลูนถึงสามเส้นหมดค่าใช้จ่ายไปเกือบล้านบาท ซึ่งหลังจากทำบอลลูนเสร็จแล้วมานอนอยู่ที่บ้านก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จากนั้นก็มีคนแนะนำให้รับประทานธัญพืชสกัดวันแรกที่มาลองดู เขาชงให้ทานประมาณห้าแก้ว กลับไปจากที่ไม่เคยนอนได้นอนหลับเลยก็รู้สึกนอนหลับสบายก็เลยมีความคิดว่ารุ่งขึ้นน่าจะมาทดลองต่ออีกหน่อย ก็เลยมาทดลองอีกประมาณ สิบวัน หลังจากนั้นก็สามารถทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้เป็นปกติจากที่ลุกไม่ได้หน้ามืดตลอดเวลา ทำให้กลับมาคืนเหมือนสภาพเหมือนเดิมซึ่ง ร่างกายตอนนี้เหมือนกับว่า หลังจากที่ได้ทานมาแล้วนี่ประมาณ ปีเศษเนี่ยทำให้เห็นว่า ผมไม่ไม่จำเป็นต้องทานยาของ หมอที่แพทย์แผนปัจจุบันเลย สามารถทานธัญพืชอย่างเดียวได้เลย ซึ่งตามหลักแล้วหมอแผนปัจจุบันบอกว่า ต้องทานยาตลอดชีวิต ซึ่งเวลาเราทานยาตลอดชีวิตเนี่ยผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นกับตัวเราซึ่งบางคนก็เคยได้พบแล้วอย่างเช่นตัวบวม น้ำท่วมปอดซึ่งมันมาจากสาเหตุซึ่งบางคนไม่รู้ว่ามันมาเพราะอะไรก็อ้างว่าเราเป็นโรคแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันเกี่ยวกับเรื่องเราทานยาเกินขนาดจากซึ่งทุกวันนี้ผมสามารถอยู่ได้อย่างสบาย ทำให้สามารถไปไหนมาไหนได้เหมือนคนปกติโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาแพทย์